คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับใครใจไม่ถึงก็ปิดไปได้เลยนะครับผม
เธอแน่ใจนะ
ใช่ครับเธอมีผมสีชมพูนะครับผมแล้วก็เธอมีความโหดมากแล้วเธอก็ชอบพูดกับผมว่า
ユッキ
อะไรวะจะเสียงอะไร
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อืมซ้ายขวาเคลียร์
ブラしてないんだよ。見る？
ซ่อนไม่เนียนเลยนะเพื่อนเชิญมึงไปดูที่บ้านเลย
ไม่เนียนเหรอวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
Into the great unknown. เอ๊ะเดี๋ยวนะตาฝาดหรือเปล่าวะ นี่มันสวรรค์ชัดๆเลย มองหาอะไรหนาเดี๋ยวประทิ่มให้ตาแตกเลย
เฮ้ยเพื่อนขอดูหน่อยดิเฮ้ยนี่มันตรงแล้วนี่หว่า
จริงเงียบไปเลยนะมึงอะ
นี่ เฮ้ยทุกคนมาดูหนังผู้ใหญ่จอมมังกรมันตื่นเลยอะ
แล้วกูผิดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไก่อีกแล้วอะ อะไอพวกนี้มันน้ำจิ้มซอสเหรอเฮ้ยเจ้ย
นายหาเหนียวไก่ไปก็ไม่เจอหรอกเพราะกูกิน
ผ่าพิภพเหนียวไก่
เฮ้ยดูนู่น
เอ๋อะไรล่ะนั่นมันเดี๋ยวก่อนมันอันตรายนะ
เด็กนี่นา กูชอบรถบรรทุก
อะเฮือเมื่อคุณทำขาคุณให้เป็นรูปตัวเอ็ม ให้ปล่อยนะ
นี่ตัวเอ็มต้องทำงี้
กูแหกไอ้สัตว์ เหมือนได้จะยังไม่รู้นะว่าศิลปะขั้นเทพนั้นมันต้องทำอะไรเดอะนั่นมัน ดูตอนสิ่งที่ไม่มีใครทำได้นะนะนั่นมันคอยดูให้ดีแล้วกันเป็นยังไงล่ะนี่มันรูปหัวจอยนี่หว่า
ศิลปะขั้นสูงหรือเป็นหัวโจรกันแน่
กูแปลมั่วแม่งเลยคือฉันยังไม่มีเพื่อนผู้ชายมาก่อนเลยจึงจะมีใครอยากเป็นเพื่อนผู้ชายกับฉันไหม
จะปะนั่นหนองโพเหรอวะนะ
พูดแบบนั้นยังซิงสินะเอาเหรอวะขอดูให้ชัดๆหน่อยแล้วกันเออเดี๋ยวนะมองขนาดนี้เหมือนเธอจะ อาจารย์ฮะเขามองผมจนผมจะท้องแล้วอะฮะ
เฮ้อกูควรพูดแบบนั้นมากกว่า
ยืมไม่เคยคืน ขอยืมจักรยานหน่อยเดี๋ยวเอามาคืนนะ
กูยังไม่ให้เลยแม่งไปละ ไอ้พวกพระเอกนี่แม่งไม่เคยคืน
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะครับผมก็แค่อยากจะมาบอกกับเอ่อน้องน้องอะไรวะเนี่ยรูป fan art จากน้องงออะตอมนะฮะอ่าอ่านงี้เปล่าวะว่าสวยมากเลยครับผมค่อนข้างเคารพต้นฉบับมากเลยนะฮะก็อยากจะมาบอกแค่นี้แหละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกกับทุกท่านว่า
ซับแนวกูด้วย